นั่งทำงานเป็นเวลานานๆนะครับแล้วทำให้มีอาการปวดที่บริเวณสะโพกตึงๆบริเวณสะโพกตรงนี้หรือบางครั้งตึงขึ้นมาที่บริเวณเอวแบบนี้แล้วเราต้องอยู่ที่ออฟฟิศวันนี้ลองมาทำท่าบริหารแบบนี้ที่ออฟฟิศครับแล้วอาการที่มีอยู่มันจะบรรเทาอาการได้ดีมาดูกันครับท่าที่หนึ่งนะครับกับเก้าอี้นะออกกำลังกายกับเก้าอี้แบบง่ายๆนะให้เรานะกอดเข่าขึ้นมาแบบนี้นะครับขาอีกข้างก็เหยียดไปเลยนะครับกอดขึ้นมาตรงๆนะครับกอดตึง ให้กล้ามเนื้อที่สะโพกเนี่ยตึงค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับแล้วผ่อน อ่านี่ท่าแรกนะครับยืดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแบบนี้ นะครับทำสัก สามถึงห้า รอบนะครับเฉพาะตรงยืดที่บริเวณสะโพกอย่างเดียวนะครับนี่ท่าที่หนึ่งนะครับ ท่าที่สองนะครับให้เรานะเอาขาข้างที่เรามีอาการตึงปวดนี่แหละวางเป็นเลขสี่แบบนี้นะครับเลขสี่นะแล้วก็เหยียดขาลงไปกดเข่าลงไปแบบนี้แล้วก้มตัวไปข้างหน้าในลักษณะนี้นะครับนั่งค้างมันจะตึงที่บริเวณขาตรงนี้นะครับค้าง นับหนึ่งถึงยี่สิบนะค้างไว้หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวๆแล้วก็ผ่อนกลับมานะครับทำสามถึงห้ารอบเหมือนกันยิ่งตึงมากทำมากตึงน้อยก็ทำน้อยหน่อยนะครับแบบนี้ สอง ยืดใหม่ ต่อไปนะครับท่าที่สามข้างที่เรามีอาการตึงปวดนะขาไขว่ห้างมาแบบนี้เอามือจับที่บริเวณนี้มือทางด้านหลังนะครับไปจับพนักเก้าอี้นะบิดตัวไปทางด้านหลังแบบนี้ค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับ ทำสามถึงห้ารอบเหมือนกัน แล้วผ่อนนะครับบิด สองแบบนี้นะครับฮึบ แบบนี้นะครับสามรอบนะครับ แบบนี้นะครับสามรอบนะครับ ต่อไปท่าสุดท้ายถ้ามันมีอาการตึงร้าวลงขาด้วยเนี่ยแนะนำเลยท่านี้เอาขานะวางลงไปที่เก้าอี้นะครับเหยียดเข่าตรงๆกระดกปลายเท้าขึ้นแล้วย่อเข่าข้างตรงข้ามลงแบบนี้นะครับยืดไปทั้งลำขาเลยนะค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับ แล้วกลับมาทำสามถึงห้ารอบเหมือนกันครับ ฮึบ เพียงเท่านี้อาการปวดที่บริเวณสะโพกกับบริเวณหลังเนี่ยมันก็จะบรรเทาขึ้นนะฮะแต่ถ้าใครที่ยังมีอาการปวดอยู่ต้องไปตรวจหาสาเหตุเพิ่มเติมด้วยนะครับ